วันนี้เดินดูตลาด เช้ากัน ตลาดเช้าของ เมืองน่านเมืองน่าน ลุงตุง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  ตุงตุงตุง คนลุกคนลุก ชะลิทัตโต กุลุภริตโลภนากถาลี สวัสดีครั
โอ้สวัสดีค่ะพ่อหมอ
บ
ไปทางไหนมา
เป็นไงคะขายดิบขายดีไหมคะ
ก็เงียบเงียบค่ะ
โอ้โห ไปต่างประเทศมา
หรอ
ไปประเทศลาว
จ้า ไปหาเจ๊เล็กอีกอ่ะ
โอ้นะฮะทำไมอ่ะ
เจ๊เล็กถูกหวยบ่อยนะเออ
ฮะ ไปโอ้ถูกหวยบ่อยก็ไม่ครบอะครับไม่ครบอะกลัวครับปีเสือน่ากลัวครับ
นี่กระถามนี่กระถามนี่กระ
ปีเสือน่ากลัวเขาเกิดปีเสือครับ นะฮะปีเสือน่ากลัวมาก นะฮะถึงถูกหวยก็ไม่ใช่ตังเรา เขามาสายนั้นโดยตรงไง
โอ้ยเผื่อเขาจะนวดเผื่อจะซื้อยา
เนี่ย โอ้นะฮะ นะฮะเดี๋ยวนี้นี่ไม่ถูกกันแล้วครับ
เหรอ
ไม่ถูกกันแล้วครับ
เออ
เพราะอะไรอ่ะ คือมันด้วยเหตุการณ์ที่ เราทำไม่ถูกใจเขาอะฮะ <laughs> แต่ไม่มีอะไรหรอกครับ
จ้า
ไม่มีอะไรหรอกพูดเล่นๆหยอกๆ วิภาภากีวิสาช พินะสาริมาสวโก กาลิมาคาริอสา สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
โอ้ย
เอาตกใจ ครับ
สบายดีเหรอ
เออสบายดีเหมือนเดิมครับปกติ
เออไม่เห็นเอายามา
ฮะ
เอามาไหมเนี่ย
ก็นี่ไง
อ๋อเหรอโอ้แบบนี้เนาะ
เออ แบบนี้แบบนี้ขายดี
อ๋อ
เอาขายดีเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นอะไรที่
อันนี้เท่าไหร่นะอันนี้ ภาษาไทยใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้มันจะ คือปกติบ้านเมืองของเรา
ไม่ทำไม
ยุงมันเยอะ
ไม่เห็นอะสายตา
มันยุงมันเยอะฮะ
ไม่เห็น
ทำไม
ไม่เห็นมองไม่เห็น
เห็นอะไรโอ้มันตัวหนังสือมันเล็ก
นั่นแหละ
ก็อันเดียวกันนะเป็นน้ำมันนวดเนี่ย
เหรออันนี้ขวดเท่าไหร่นะ
เออ อันนี้ปลุกเสกอย่างดีเหมือนกันนะ
จำไม่ได้แล้ว
ราคาเดียวกันครับราคาเดียวกัน30
จำไม่ได้แล้ว
บาท
นี่นะ
ขาย50 บาทเหมือนเดิม อันนี้ ขาย 50เหมือนเดิม
ไม่อันนี้ ห้าขวดนี่เท่าไหร่นะ
5 ขวด3 55
150ร้อยเท่าไหร่นะ
50
โอ
ราคาต้นทวน
้
ราคา
ลดให้อีกหน่อยสิ
ฮะ
ช่วงนี้มันขายไม่ค่อยได้เลย
120 120 120จ้ะ
120เหรอ
เออ120พอละตั้งไว้เฉยๆนะอะไรอะไรถ้าขายดีขายดีก็
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อย่าลืมทำบุญ
ยานวดอะไรนะ
เป็นน้ำมันตะไคร้ครับผม
ตะไคร้เนี่ยนวดเนี่ยนะนวดปวดเมื่อยใช่ไหม
ครับ ครับครับ คือ
อันนี้ยังไม่อันนี้แกะได้ไหมเปิดได้ไหม
ก็ข้อสำคัญนี่ฮะ คือ
หรือมันไม่ต้องเปิดแกะ
กันจนอันนี้เป็นยากันจนเลยถ้าใครฮะ
อันนี้เปิดได้ไหม เปิดดูได้หรือว่าไม่ต้อง
เปิดได้เปิดได้ครับเปิดได้ครับเปิดได้
เราเปิดได้ใช่ไหม อ๋อ
เปิดได้เปิดได้ดมได้ตัวนี้มันจะนั่นเลย
อ๋อ เป็นไก่เดือดใช่ไหม
ค่ะ นะฮะ
หอมดี
โอ้โหเปิดหน้ามาแล้วยังสวยเหมือนเดิมอันนี้นางฟ้าเนี่ยอันนี้
ตะไคร้แล้ว
นางฟ้าชั้นพรหม <laughs> อันนี้นางฟ้า
ว่าไปเลย
ชั้นพรหมเกิดปีอะไรนะ
เกิดปีกุล
กุล
ปีกุล
กุลนี่คือปีหมูนะโอ้โหอุดมทรัพย์สมบูรณ์
ปีหมู นั่นแหละ
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา
เออ เออ
ไหลมาเทมา
ไหลมาเทมา
จ้ะเดี๋ยวจะวางขายด้วยเนาะเดี๋ยวเขามาถามหาไง
ค่ะวางไปเลย ค่ะ
พนาก็ขายได้เรื่อยๆช่วงนี้ตลาดมันไม่ค่อยมีคน
ค่ะไปเรื่อยๆเลยก็คือมีคนเลย โอ้ไม่เป็นไรครับ
แต่ อาศัยว่าเรามีลูกค้าประจำของเรา
ครับ ไม่มีคนแต่
สบายดีเหรอ
มีเทวดาเยอะ
สบายดีเหรอ
สบายดีเพิ่งไปประเทศลาวมา
ขายของอยู่ที่คำพูดของเรา
จ้า
เนาะมันอยู่ที่ตัวเราด้วย
อยู่ที่ตัวเรา
ใช่
จ้า
เอาอย่างจ้ะ <laughs> สามจานพอแล้วอยากเรียนแล้ว
นี่ก็ เดินมาทางเพเอาให้สุดเลยเรามาเที่ยวตลาดตั้งจิตอนุสรณ์กัน ตืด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  ตืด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  โอ้โหทางนี้นี่นะฮะก็มีของอร่อยเยอะแยะไปหมดเลย เซลูสโม
จ้าจ้าเดี๋ยวคุณหมอขอ
วัสคาลิเอสกุรณสาริกโนกาตรินาตา อันนี้ก็จะอ้อมมาข้างหลัง
หาไม่หัวไม่ได้ถึงออีก เขาใส่ปุ๋ยเขาจะขาว
โอ้สบายดีนะครับผม
สบายดีค่ะ
โอ้นะครับตาสวยมากเลย นะครับอันนี้นะฮะ ตานี่ได้ไอ้นั่นไหมใส่คอนเทนต์
ไม่ได้ อ๋อไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่เลยครับผมอ๋อ ระดับเขาเรียกว่าระดับสูงเลยฮะได้ดวงตาเห็นธรรมขั้นสูง นะฮะ
70แล้ว
70แล้ว <laughs> ที่ดูนี่คุณหมอชัยโยจะบอกว่าอายุแค่เป็นเพียงตัวเลขนะครับแต่ส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าการดูแลตัวเองหรือว่าระดับขั้นจริงๆแล้วเขาดูที่ดวงตา ดวงตาเห็นธรรมมันก็จะมีแววระยับลึกก็คือตาก็จะสวยนะครับไม่ว่ากี่ภพกี่ชาตินะคนเราเนี่ยจริงๆแล้วดวงตาเนี่ยสื่อของจิตวิญญาณเลยครับผม ครับดวงตาจิตวิญญาณเนี่ยมันจะนั่น นะครับอันนี้นะฮะดูดวงตาของคุณหมอ นี่อันนี้คือนี่ดวงตาพญาครุฑ เป็นสายพญาครุฑครับ
แต่ก็ยังคุ
ครับผมสายพญาครุฑเป็นดวงตาเพิ่งจะรู้ตัวเองว่าจริงๆแล้วทุกคนมากี่สายทั้งหมดเลยแหละ แต่ด้วยการหน้าที่ด้วยการทำงานนะครับอันนี้ก็ด้วยการทำงานด้วยที่เราทำงานทำทุกอย่างแล้วเราจะรู้ว่าพอรู้ตัวเองเราเออวะบางอ้อยี่บอกท้องโหอยู่บ่แต่นี่ก็ซื้อวะอ๋อบูเชียงว่าที่ราคาก็คือเราเอ๊ะเราคือตัวอะไรในละครในเรื่องใบนี้โลกใบนี้อะไรเงี้ยตัวละครละคร
ใช่
แต่เราก็จะปฏิบัติว่าเราจะช่วยโลกกันยังไงดีในพุทธยันตีตั้งแต่ 2,550 ปีมาเนี่ยนะฮะในหน่วยเทพขององค์หน่วยเทพทั้งหมดเนี่ยนะครับหน่วยเทพทั้งหมดเนี่ยคนไหนถ้ารู้ตัวตนแล้วก็อย่าลืมนะฮะตักบาตรทำบุญทุกวันแล้วก็เนี่ยฮะไปดูแลซ่อมแซมโบสถ์วิหารดูแล สถานที่เป็นวัดเราต้องช่วยกันดูแล 2,550 ปีต่อไปนี่นะเอาให้จบหน้าที่ของสายเทพทั้งหมด ดูแลอีก 2,550 ปี ก็จนถึง 5,000 ปี 5,000 ปีพระพุทธเจ้าบอกว่า ก็แล้วแต่เธอ เธอจะไม่ดูแลต่อก็แล้วแต่เธอแต่ถ้าเธอจะดูแลต่อเอาต่อไปอีกถ้าจะนิมนต์ให้อยู่เป็นล้านปีก็เป็นเรื่องของพวกเธออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือในสายเทพอะ
อันนี้หมายความว่าคุณมาแขกศาสนาใช่ไหม
ไม่อะนี่นะครับจัดบูธยาอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อยาอะไร
ยานวดเนี่ยครับผม เป็นยานวดเป็นอะไรที่เราช่วยคนนั่นแหละ ไม่ได้เผยแพร่ศาสนาใดทั้งสิ้นครับผมเป็นเขาเรียกว่า เราช่วยคนให้พ้นทุกข์กันอย่างเงี้ยนะครับ อย่างถ้าได้ดวงตาเห็นธรรมอย่างของแม่แล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็นะครับ มันก็เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่าง แค่ตัวอย่างที่ดีให้ทุกคนเขานะครับมาซื้อของมาเพราะนี่เป็นของที่เขาเรียกว่าทำงานอยู่ในมรรคองค์แปดแล้วนะครับผมอันนี้นะอยู่ทำงานอยู่ในมรรคองค์แปดแล้วก็จะทำให้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะดูเป็นตัวอย่างเองครับไม่ต้องไปสอนอะไรมากมาย หน้าที่ของแต่ละคนมีไม่เหมือนกัน แต่ผมมีหน้าที่ก็คือจริง ๆ แล้วก็คือผมเป็นร่างของพระศิวะ นะฮะหุ่นจะเป็นอย่างเงี้ยพระศิวะก็จะหุ่นเดิม หุ่นเดิมร่างเดิมอย่างเงี้ยนะฮะของคุณแม่พระแม่นี่ก็คือสายพระแม่กวนอิมโดยตรงเลยครับผมทรงนี้คือทรงพระแม่ครับ สำเร็จขั้นสูงสุดเลยครับ สูงสุด สูงสุดก็คือ ด้วย นะครับ
ต้องพอกันเจ้า
ก็วันหนึ่งก็เราก็จะเจอนะฮะก็เรียกว่าเพื่อนร่วมโลกเพื่อนร่วมชีวิตร่วมทางในวันหนึ่งที่เราอยู่ในโลกมนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะครับผมก็คือนะฮะจริง ๆ แล้วคุณหมอเองก็อยากจะ บอกกับทุกคนในกลุ่มของคนมีองค์ หรือกลุ่มของคนที่มีสมบัติที่ 6 หรือเป็นพระเป็นเณรเป็นกระเจ้าเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้านะฮะในส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับผมก็คือในส่วนนี้ก็คือ เราช่วยกันดูแลโลกใบนี้ด้วยกันนะครับผมว่า แต่ละคนที่ขึ้นไปอยู่ดาวอังคารไปดูจากดาวอังคารหรือดาวพุธโต ดาวพุธหรือดวงจันทร์อ่ะเขาส่องลงมาเนี่ย โอ้โหน้ำมันใกล้จะท่วมโลกกันแล้ว มัวไปทำอะไรกันอยู่นะฮะต้องปลูกต้นไม้กันเยอะๆต้องดูแลกันเยอะๆไม่ใช่ว่าโอ้โหสร้างตึกเห็นประเทศญี่ปุ่นไหมครับประเทศญี่ปุ่นอ่ะสร้างตึกเต็มแล้วทีนี้เกาะอันนั้นอ่ะน้ำเลยท่วมเกาะไปนี่คือเป็นอุทาหรณ์ ในวันหนึ่งที่ผมไปญี่ปุ่น ผมจะบอกคนญี่ปุ่นตรงนั้นแหละ ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ เราไม่ดูแลบ้านตัวเองอ่ะใครจะมาดูแล บ้านมนุษย์ นะฮะ ใช่ไหมฮะ วันนี้ก็ขอจบตรงนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวแม่